สินใจที่จะลงมือทำเมื่อเจอโอกาส นวัตกรรมคือหัวใจสำคัญ แม้ว่าระบบ Speedy Service จะเรียบง่าย แต่การออกแบบครัวให้ทำงานได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง คือนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการอาหารจานด่วน มันแสดงให้เห็นว่าการคิดนอกกรอบและแก้ปัญหาที่คนอื่นมองข้าม สามารถสร้างความแตกต่างได้ การขยายธุรกิจต้องอาศัยการตลาดที่ชาญฉลาด พี่น้องแมคโดนัลด์มุ่งเน้นแต่เรื่องคุณภาพและมาตรฐาน แต่เรย์ครอกเข้าใจว่าการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ต้องอาศัยการตลาดและภาพลักษณ์ที่สม่ำเสมอ เขาใช้กลยุทธ์การขายที่สร้างแรงบันดาลใจ และเชื่อมโยงแบรนด์เข้ากับ American Dream ความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้า แต่คือการจัดการระบบ เรย์ครอกไม่ได้ขายแค่เบอร์เกอร์ แต่เขาสร้างระบบแฟรนไชส์ที่ทำให้แมคโดนัลด์ขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว เขาย้ายจุดสนใจจากการขายสินค้ามาเป็นการขายระบบที่ทำซ้ำได้ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเติบโตไปทั่วโลก อย่ามองข้ามความสำคัญของอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่อง คือเมื่อเรย์ครอกได้ที่ปรึกษาด้านการเงินที่แนะนำให้เขาตั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมา เพื่อให้แฟรนไชส์ซีต้องเช่าที่ดินจากเขาด้วยทำให้เขาสามารถควบคุมและสร้างรายได้มหาศาลจากค่าเช่า นี่คือการมองธุรกิจในมุมที่กว้างกว่าแค่การขายอาหาร ความสัมพันธ์ทางธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของความไว้วางใจ แม้ว่าพี่น้องแมคโดนัลด์จะไว้วางใจเรย์ครอก แต่การที่พวกเขาไม่ได้ทำสัญญาที่รัดกุมพอทำให้เสียการควบคุมในท้ายที่สุด บทเรียนนี้สอนว่าความไว้ใจเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ในโลกธุรกิจ ทุกอย่างควรถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ความกระหายในอำนาจและการควบคุม เรย์ครอกไม่ได้พอใจกับการเป็นแค่คู่ค้า เขาต้องการเป็นเจ้าของและผู้ควบคุมทั้งหมด เขาพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมาย แม้จะต้องใช้วิธีที่แข็งกร้าวและไม่เป็นธรรมกับผู้คิดค้นระบบต้นฉบับก็ตาม ความสำเร็จที่ต้องแลกมากับจริยธรรม หนังเรื่องนี้ตั้งคำถามที่สำคัญว่า อะไรคือต้นทุนของความสำเร็จ เรย์ครอกประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่ต้องแลกมากับการทำลายความสัมพันธ์ การทรยศ และการเอาเปรียบคนที่เริ่มต้นมาด้วยกัน เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ควรมาพร้อมกับความซื่อสัตย์และจริยธรรม The Founder จึงเป็นมากกว่าหนังชีวประวัติ แต่เป็นภาพสะท้อนของโลกธุรกิจที่ไม่มีความปราณี และเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนที่ฝันอยากจะสร้างธุรกิจของ